เคยกุ้งชาวเกาะยอเมืองสงขลา เครื่องปรุงอาหารปักษ์ใต้ ภูมิปัญญาของชาวเกาะยอ ต่อยอดเป็นอาชีพหลากหลายครัวเรือนจากรุ่นสู่รุ่น นับว่าเป็นหนึ่งในของฝากขึ้นชื่อเมืองสงขลา เคย เป็นชื่อของกุ้งตัวเล็กๆ พันธุ์หนึ่งที่ถูกใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการทำกะปิ ที่มาของคำว่าเคย คนภาคใต้มักใช้เรียกมาจากกุ้งตัวเล็กๆ ที่ใช้ในการทำกะปิ กะปิเกาะยอนั้นนับว่าเป็นของฝากขึ้นชื่อ เป็นเพราะมีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่ดี รวมทั้งกรรมวิธีในการทำกะปิ กะปิเกาะยอที่เป็นสูตรดั้งเดิม ซึ่งมีหลายครอบครัวที่ยังอนุรักษ์วิธีการทำเคยมาตั้งแต่โบราณ ครอบครัวของแม่สร้อยก็เป็นหนึ่งในนั้น วิธีการทำแบบดั้งเดิม หรือเรียกอีกอย่างว่าเซเคย จะตำจนแหลกให้เข้ากันกับลูกกุ้ง จึงทำให้เคยไม่หยาบและแหลกง่าย เมื่อนำไปตำน้ำพริกหรือเข้ากับเครื่องแกง ก็จะมีกลิ่นหอม รสชาติที่กลมกล่อมและเป็นเอกลักษณ์
ดิฉันนางประดับ ลาภวาลี ชื่อเล่นชื่อป้าสร้อย
ชื่อนางสาวพวงเพ็ญ ลาภวาลี เป็นลูกสาวของป้าสร้อยค่ะ
จุดเริ่มต้นกะปิกุ้งแม่สร้อยทำกินเองภายในครอบครัว เมื่อถูกปากคนในหมู่มาก ได้มีการบอกต่อจึงทำการจำหน่ายกันเองภายในหมู่บ้าน ทำให้กะปิกุ้งได้รับความนิยม จึงส่งออกให้ลูกค้าประจำและแม่ค้าในตลาด
ดั้งเดิมแต่แรกกันคือกองแม่เฒ่าก็ทำกันก่อนแล้ว แล้วก็มารุ่นป้าสร้อยมารับทำช่วงอีกทีนึง แล้วก็ตอนนี้ก็มีพี่เพ็ญ แล้วก็น้องบ่าวจะรับช่วงอีกช่วงหนึ่ง
ลูกกุ้งจะมีในช่วงเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ และมีนาคม ปีละหนึ่งครั้ง ลูกกุ้งจะมาตามฤดูกาล แหล่งกุ้งจะอยู่ที่หัวเขาใหญ่น้ำลึก ไม่มีผลต่อลูกกุ้ง แต่น้ำตื้นมีผลทำให้จำนวนลูกกุ้งน้อยลง ขั้นตอนแรกนำกุ้งที่ได้มามาคัดแยกเพื่อไม่ให้มีลูกปลามาผสม จากนั้นนำลูกกุ้งล้วนที่คัดแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปหมักกับเกลือเม็ดขาวธรรมชาติ
วิธีทำเคยก็ต้องเล่ด้วยว่าลูกกุ้งนั้นมาสวยไม่สวย แล้วก็มาคลุกกับเกลือ แล้วก็เสร็จก็เอาไปตากแดดจะเป็นเวลาก็ประมาณสัก3-4 ชั่วโมงอ่ะบางคนก็5 ชั่วโมงแล้วแต่แดด
วิธีการตำด้วยมือจะใช้ครกและสาก แต่ปัจจุบันหันมาเลือกใช้เป็นเครื่องปั่นเพื่อทุ่นแรงและย่นเวลา โดยดั้งเดิมมี2สูตร คือลูกกุ้งล้วนกับกุ้งผสมปลาจริงจัง ยิ่งหมักนานยิ่งเข้มข้น
มีกลุ่มไหมก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ว่าแต่ละหมู่บางหมู่เขาก็ทำกันจับกันเป็นกลุ่มป้าสร้อยเนี่ยก็คือจะทำกันเองภายในครอบครัว
กะปิกุ้งจำหน่ายตามออเดอร์เมื่อมีลูกค้าสั่ง โดยจำหน่ายเป็นกิโลประมาณ 20-50 กิโล ขึ้นอยู่กับพละกำลังของคนในแต่ละครัวเรือน และนำไปจำหน่ายที่ตลาดอาทิ ตลาดคลองแหเป็นต้น โดยไม่มีการจำหน่ายผ่านช่องทางโซเชียล โดยในปัจจุบันได้มีครอบครัวของแม่สร้อยและอีกหลายกลุ่ม มีการทำกะปิกุ้ง เพื่อนำไปจำหน่ายในท้องตลาด บางครอบครัวทำเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริม นับว่ากะปิกุ้งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านชาวเกาะยอ ที่สามารถนำไปต่อยอดเพื่อเลี้ยงชีพได้
ลูกหลานที่อยากเรียนรู้ในการทำกะปิถ้าสนใจให้มาเรียนที่บ้านยายสร้อยได้เลยขอบคุณค่ะ